สวัสดีครับผม ขอคนบ้านนอกครับ พามายามกับคือเก่าครับผม หมาย ตามมันคือเก่าครับ รู้ว่าสิมีโตมีแต้มบ่ ใส่ไว้แต่บ่ายสองไปเฮ็ดงานครับผม นี่ก็ เลิกงานมา พยายามครับผม ไปลุ้นนำกันครับผมว่าสิมีโตมีแต้มบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อ ลุ้นนำกันครับผม ฮอยมันพี่น้องเนี่ย ผมสุมไว้นี่ครับ ผมบ่ทันเห็นมีโตมีแต้มอยู่ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ อ้าโถ ยักษ์ใหญ่ครับผม อ้า น้อง เจอ ของใหญ่อีกแล้วครับ อ้า ปานแมวครับผมเบิ่งหางครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับผม เจอของใหญ่อีกแล้วพี่น้อง อ้าตัว ลงเลยครับ ใหญ่ดีครับ มาแล้วครับผม ไปต่อครับผม โอ้ยหนูว่าซั่นพี่น้องเนี่ยพุ่นน่ะ ผมบ่เข้ากลับครับผม เนี่ยฮอยมันครับผม เออ รู้ว่าเป็นน้ำหยังครับ บ่มีตัวเดียวหรอกหนูนะครับ หลายแน่นอน ครับฮอยมันกัดอยู่ ผมสิปั้นเหยื่อใหม่ครับผม เหยื่อเก่ามันอับหรือบ่ เขาเก็บกันครับผม สองหลังอยู่นี่โบราณครับ โอ้พี่น้อง ไม่กัดมันขึ้นนะครับ นี่ครับผม กัดใหม่ๆอยู่ครับผม ดูนะ กับผมใส่แบบนี้ครับบ่เอาเลยครับผม โอ้ ต้องแก้มือไหมครับผม ต้องมีนัดแก้มือครับ ห้อยกัดครับผม ยังครับอีหลี โอเคครับผม เนี่ยพี่น้อง ห้อยกัดกับ นี่ก็บ่เอาเลยครับ โอ้ยเป็นน้ำเหงื่อหรือเป็นน้ำหยางพี่น้อง โอ้พี่น้อง แต้มสองครับผม ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ โอ้ยหมดกินพี่น้อง หมดแดงไฟครับอาอันนี้ก็ใหญ่กันครับผม เดี๋ยวขอเก็บกันครับ โอ้ เจ้าที่มาแล้วครับผม ขอเก็บกันครับ ยังอยู่ครับ ใส่ใส่สวยครับผมใส่งามครับ หนูหมดกินครับผม เก็บกันครับผม ไปต่อครับ ไม้ปลาหญ้าครับผมปลามันมัน แห้งแล้วครับผมมันแห้ง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ รับชมให้แน่ครับผม ติดตามให้ไว้ผมก็จิ รับไปชมครับผมเวลาว่าง ขอเก็บก่อนครับผม นี่ครับ คุยกันครับผม ง่ายเลยครับอยู่นี่ในนี่ ครับผมบ่เอาเลยครับ ผมมาเอาเลยหรือมีตัวเดียวนี่บ่ โอ้หลังนี่อัน หมดเอามันไปกินเบิดครับ ขอไล่เบิ่งก่อนครับ เอ้า หลังนี้ลั่นครับผมบ่อยู่ครับผม โอ้ยเบิดแล้วครับผม แล้วก็สิไล่นับกลับเบิ่งครับ ครบหรือบ่ครบ นะครับผม นับกับดักครับผม ครบหรือบ่ครบ สอง สี่ หก เออ ป้องกันบาน เจ็ด สิบ สิบสอง สิบสี่ หก สิบแปด ยี่สิบยี่สิบเอ็ดครับผม ใส่สิบเก้าหลังเหรอครับเมื่อวานนี้ใส่บ่แล้วครับผม ครับผลงานครับผม ครับผลงานครับผม ใส่สวยครับผมสองแต้มครับ โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ครับผม เดี๋ยว มีนัดแก้มือครับผม มาใส่คำๆจังหน่อยครับมือได้หยุดวันหยุดพุ่นละครับเป็นสิมาใส่อันนี้มาใส่แต่เว้นครับผม รู้ว่าเป็นน้ำหยังเดี๋ยวสิกลับไปสั่งให้เบิ่งครับผม กลับมาแล้วครับผม เบิ่งเอาพี่น้องใหญ่บ่ใหญ่ อันนี้ ขวดน้ำครับผม ตัวนี้ครับผม บ่เป็นไรครับ หกขีดครับผม เกือบโลครับสองตัว สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ครับติดตามรับชมครับผม เบิ่งวิดีโอให้พี่น้องผู้ใดที่ผ่านกดผมก็สิ เบิ่งแบบบ่กดข้ามโฆษณาครับผมเบิ่งจนจบครับ ติดตามว่าคลิปหน้าสิพาไปหาหยังพี่น้องก็สิได้ หาใส่หนูเก่าแล้วครับผมใส่ปลาก็บ่มีแล้วครับสิไปหาตีเผิ่งก็ ยังอึดอยู่ครับช่วงนี้ ฝากไว้แน่ครับผม คนบ้านนอกครับผม